ยินดีต้อนรับกลับสู่ ik AutoReviews ช่องที่รวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์ รีวิวเชิงลึกและข้อมูลที่น่าสนใจสำหรับคนรักรถทุกคน วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับหนึ่งในรถรุ่นใหม่ที่ถูกจับตามองมากที่สุดแห่งปี นั่นคือ RTAF-6 รุ่นปี 2025 รถคันนี้ถูกพัฒนาขึ้นมาอย่างโดดเด่นทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะและความคุ้มค่า ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ใช้รถในชีวิตประจำวัน หรือเป็นคนที่ชื่นชอบนวัตกรรมใหม่ๆ RTAF-6 ก็ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์ได้อย่างครอบคลุม เริ่มจากภายนอกของ RTAF-6 ปี 2025 กันก่อนเลยตัวรถได้รับการออกแบบใหม่หมดจด ด้านหน้าดูดุดันและทันสมัยมากขึ้นด้วยกระจังหน้าทรงกว้าง และไฟหน้าเลดแบบเมทริกที่ออกแบบให้รับกับเส้นสายของตัวรถอย่างลงตัว ช่วยเพิ่มวิสัยทัศน์ยามค่ำคืนและยังเสริมความล้ำสมัยให้กับรูปลักษณ์โดยรวม เส้นสายของตัวถังถูกปรับให้โค้งมนและลู่ลมมากขึ้น เพื่อช่วยลดแรงต้านอากาศทำให้การประหยัดน้ำมันและการขับขี่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทางด้านเครื่องยนต์ RTAF-6 มาพร้อม 2 ตัวเลือกหลักได้แก่เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรเทอร์โบให้กำลังสูงสุด 260 แรงม้าและรุ่นไฮบริดที่ใช้เครื่องยนต์ 1.8 ลิตรผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังรวมประมาณ 230 แรงม้าทั้ง 2 รุ่นจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหล และช่วยให้ควบคุมรถได้ดียิ่งขึ้น อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ 7 วินาทีในรุ่นเทอร์โบ ส่วนรุ่นไฮบริดก็เน้นไปที่ความประหยัดน้ำมัน โดยทำได้เฉลี่ยถึง 19 กิโลเมตรต่อลิตร อีกหนึ่งจุดเด่นคือเรื่องการขับขี่ RTAF-6 มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบใหม่ที่สามารถกระจายแรงบิดไปยังล้อแต่ละล้อได้อย่างแม่นยำ ทำให้เกาะถนนได้ดีขึ้นในทุกสภาพถนน ช่วงล่างก็เป็นแบบปรับอัตโนมัติ รองรับโหมดการขับขี่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโหมด Comfort สำหรับการขับขี่นุ่มนวลหรือ Sport Plus ที่เน้นความเร้าใจตัวรถสามารถปรับการตอบสนองของคันเร่ง พวงมาลัยและระบบช่วงล่างได้อย่างชาญฉลาด เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารจะพบกับความรู้สึกหรูหราและพรีเมียม วัสดุที่ใช้ตกแต่งมีคุณภาพสูงไม่ว่าจะเป็นผิวสัมผัสแบบนุ่มเบาะหนังแท้หรือแถบอลูมิเนียมที่เสริมความทันสมัย ภายในยังออกแบบให้โปร่งสบายด้วยหลังคากระจกพาโนรามาและระบบไฟส่องสว่างภายในแบบ ambient light ที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามความต้องการ แผงหน้าปัดดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วเชื่อมต่อกับจออินโฟเทนเมนต์กลางขนาด 14 นิ้วที่รองรับการใช้งาน Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พื้นที่ในห้องโดยสารกว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลังเบาะนั่งคู่หน้ามีระบบปรับไฟฟ้า พร้อมทั้งระบบทำความร้อนและระบายอากาศสำหรับรุ่นสูงสุด เสียงรบกวนจากภายนอกก็ถูกจัดการได้อย่างดีเยี่ยมด้วยฉนวนกันเสียงที่ได้รับการพัฒนาใหม่ ทำให้การเดินทางกลายเป็นเรื่องที่ผ่อนคลายกว่าที่เคย เทคโนโลยีในรถคันนี้ก็น่าสนใจไม่น้อย ระบบผู้ช่วยสั่งงานด้วยเสียงแบบใหม่ใช้ AI ในการเรียนรู้พฤติกรรมผู้ใช้ยิ่งใช้นานก็ยิ่งแม่นยำมีระบบนำทางแบบเรียลไทม์พร้อมอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน OTA โดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ก็เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่เพิ่มความปลอดภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยกล้องที่คอยจับการเคลื่อนไหวของดวงตาและการตอบสนองของร่างกาย พื้นที่เก็บสัมภาระก็ทำได้ดีโดยมีความจุประมาณ 850 ลิตรเมื่อพับเบาะหลังลงทั้งหมด และยังมีระบบเปิดฝากระโปรงท้ายแบบอัตโนมัติที่สั่งงานได้แม้มือไม่ว่าง เบาะหลังก็สามารถพับแยกแบบ 60-40 เพื่อรองรับการบรรทุกสิ่งของที่มีขนาดใหญ่กว่าปกติ ด้านความปลอดภัย RTAF-6 ปี 2025 จัดเต็มด้วยระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่ทันสมัยที่สุด ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนมุมอับสายตาระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และกล้องรอบคันแบบ 360 องศารถคันนี้ผ่านการทดสอบการชนในระดับสูงสุด และคาดว่าจะได้คะแนนความปลอดภัย 5 ดาวจากหลายสถาบันทดสอบทั่วโลก ในส่วนของความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รุ่นไฮบริดมาพร้อมระบบเบรกแบบชาร์จไฟกลับ และโหมดขับขี่ประหยัดพลังงานที่ทำให้ลดการปล่อยก๊าซได้จริง วัสดุภายในหลายชิ้นผลิตจากวัสดุรีไซเคิล แบตเตอรี่ก็ถูกออกแบบให้ใช้งานได้นานและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในระยะยาว สำหรับรุ่นย่อยและราคานั้น RTAF-6 มีตัวเลือกหลายระดับให้เลือกรุ่นพื้นฐานมาพร้อมอุปกรณ์มาตรฐานที่คุ้มค่า รุ่นกลางเพิ่มความสะดวกสบายและเทคโนโลยีมากขึ้น ส่วนรุ่นท็อปจัดเต็มทุกอย่างทั้งช่วงล่างปรับอัตโนมัติล้อแม็กขนาดใหญ่ และสีพิเศษเฉพาะรุ่น เสียงตอบรับจากผู้ใช้งานส่วนใหญ่ก็เป็นไปในทิศทางบวก หลายคนชื่นชมเรื่องความนุ่มนวลในการขับขี่ และความแรงของรุ่นเทอร์โบที่มอบความเร้าใจอย่างน่าประทับใจ ระบบมัลติมีเดียในรถก็ถูกกล่าวถึงว่าใช้งานง่ายและลื่นไหล ปรับแต่งได้หลากหลายตอบโจทย์คนยุคใหม่ที่ต้องการความสะดวกสบาย อย่างไรก็ตามก็มีเสียงวิจารณ์เล็กน้อยเช่นระบบสั่งงานด้วยเสียงบางครั้งอาจไม่ตอบสนองแม่นยำในสภาพแวดล้อมที่มีเสียงรบกวน หรือฟีเจอร์บางอย่างในรุ่นพื้นฐานที่ยังน้อยไปหน่อยเมื่อเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกัน แต่ภาพรวมแล้ว RTAF-6 ปี 2025 ถือว่าเป็นรถที่มีความคุ้มค่าและครบเครื่องทางด้านเทคโนโลยี ความปลอดภัยและสมรรถนะ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ทำให้ RTAF-6 ปี 2025 โดดเด่นและน่าสนใจอย่างแท้จริง ใครที่กำลังมองหารถใหม่สักคันที่ให้ทั้งความแรง ความประหยัดและฟีเจอร์ทันสมัยรถคันนี้อาจเป็นคำตอบที่คุณกำลังหาอยู่ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามช่องik AutoReviews และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่เราจะนำเสนอให้คุณในครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่เร็วๆนี้